بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอสลามนะครับ ขอความสันติความเมตตานะครับจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วม รับฟังนะครับทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็เรามาในหัวข้ออัลอิคลาสนะครับความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความบริสุทธิ์ใจ ก็คือการให้ความบริสุทธิ์ นะ ในการทำความดีนะครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ลายูรีดูบิฮาตะซีมันนะครับมินันนัส เราไม่ต้องการการสรรเสริญเยินยอจากบรรดามนุษย์นะครับ นั่นก็คือการ บริสุทธิ์ใจนะครับการทำด้วยบริสุทธิ์ใจก็คือการ ปฏิบัติคุณงามความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องของอิบาดัต นะครับดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ามาวะมาวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮ์มุคลิซีนะละฮุดดีน อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเราไม่ได้ถูกใช้นะครับไม่ได้ถูกใช้ นะ อิลลาลิยะบุดุลลอฮ์นะครับเว้นแต่เพื่อการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุคลิซีนะละฮุดดีนนะครับ ด้วยกับการ ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจนะครับ ฮุนาฟะนะครับมีความ บริสุทธิ์นะครับในเรื่องของ การปฏิบัติคุณงามความดี วะยุกีมุสศอลาห์นะครับ ในเรื่องการดำรงการละหมาดก็เช่นเดียวกันนะครับ วะยุตุซะกาห์และก็การจ่ายซะกาตนะครับ นี่คือ อามันนะครับที่เราจะต้อง ดำรงอยู่กับความบริสุทธิ์นะครับอิสลามนะครับได้สอนให้เรานั้นได้เป็น ศาสนาที่มีความบริสุทธิ์นะครับโปร่งใส นะครับไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นใดนะครับ เพราะการทำเพื่อสิ่งอื่นใดนั้นนะครับในการงานความดีในเรื่องของอิบาดัตต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นการกระทำที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รับการ ปฏิบัตินะครับโดยการอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้ผลบุญ นะครับฉะนั้นการเจือปนด้วยกับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำความ ในการทำความดีนะครับถือว่าเป็นการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ การชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นนะครับ เป็นการอาธรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับดัง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน เรื่องราวของท่านลุกมานนะครับอัลฮะกีม นะครับลุกมานได้กล่าวกับลูกของท่านนะครับ ซึ่งเป็นการตักเตือนว่าโอ้บุนัยยะยาบุนัยยะนะครับโอ้ลูกรักเอ๋ย ลาตุชริกบิลละห์นะครับอย่าได้ตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัชชิรกะลาซุลมุนอะซีมนะครับเพราะการชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นถือว่าเป็นการอาธรรม ยิ่งนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ลุกมานอายะห์ที่สิบสาม นะครับฉะนั้นการอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ลงวะฮยูให้กับท่านนบี และก็อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งใช้นะครับ วะฮยูให้กับบรรดานบีก่อนๆอีกด้วย นะครับ นะเพราะว่าการงานทุกการงานนั้นนะครับอิสลามส่งเสริมให้มีการบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ นะถ้าหากว่าไม่บริสุทธิ์ใจนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ อัลซุมัรนะครับอายะห์ที่หกสิบห้า พระองค์ได้กล่าวว่าละอินอัชรักตะลายะฮบะตันนะอามาลุก นะครับ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายทำเพื่อภาคีต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับทำตั้งภาคีอัลลอฮฺตะอาลาในการปฏิบัติคุณงามความดี ละยะฮบะตันนะอามาลุกนะครับ อามันต่างๆนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถือว่าเป็นโมฆะ นะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้ผลบุญเด็ดขาด นะวะลาตะกูนันนะมินันคอซิรีนและในวันกิยามะห์นั้นนะครับจะได้พบกับความ นะความขาดทุนนะครับ อย่าง อย่างมหันต์เลยนะครับ ฉะนั้น นะครับเป็นเรื่องราวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอกย้ำนะครับ ให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้นการริยะการโอ้อวดนะครับในการงานต่างๆนั้นถือว่าเป็นการชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลาเช่นเดียวกัน นะครับและก็ชิริก นะครับ ในการโอ้อวดถือว่าเป็นชิริกเล็กนะครับชิริกเล็กเนี่ยเป็นชิริกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะรังเกียจมากที่สุด นะครับและเป็นสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัวมากที่สุด นะครับก็คือชิริก ชิริกคอฟีนะครับ ชิริกที่ซ่อนเร้นนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะลาอุคบิรุกุมบิมาฮุวะอัค อาคอฟุอะลัยกุมอินดีมินัลมาซีฮิดดัจญาล นะครับ เอาไหม ฉันจะเล่าให้พวกเธอให้พวกท่านทั้งหลายได้ฟัง ถึงที่สิ่งที่ฉันฉันได้กลัวนะครับ ฉันได้กลัวมากที่สุดกลัวกว่าภัยของมาซีฮิดดัจญาลกลัวกลัวกลัวมากกว่าภัยของดัจญาล บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่า บาละยารอซูลุลลอฮ์นะรอซูลบอกมาเลย อะไรบ้างที่ท่าน กลัวนะครับ นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฟะกอละอัชชิรกุลคอฟี นะครับก็คือการชิริกแบบลับๆนะครับชิริกที่มนุษย์ดูไม่เห็น ชิริกแบบลับๆคืออะไรครับอัยยะกูมารรจุลฟะยุศ็อลลีศอลาตะฮูลิมายะรอมินนัซริรจุลิน นะครับก็คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างว่าคนหนึ่งได้ทำละหมาด ประดับประดาละหมาดของพวกเขานะครับเพื่อต้องการที่จะให้คนมอง เท่านั้นเอง นะครับฉะนั้นการละหมาดนะครับการทำอิบาดัต เพื่อให้คนสรรเสริญเยินยอนะครับการออกซะกาต การซอดะกอฮ์ การทำฮัจญ์หรือการอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าหากว่าเราทำเพื่อต้องการที่จะให้สังคมยืนยอเรานะครับเราออกซะกาตเราซอดะกอฮ์ให้กับคนยากจนนะครับ เรา มีเจตนาเพื่อต้องการที่จะให้คนได้ ยืนยืนยอเราว่าเราเป็นคนร่ำรวยนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็ ให้เราฟั่มหน้านะครับในวันกิยามะฮ์เนี่ยให้ฟั่มหน้าฟั่มหน้าบุคคลเหล่านี้นะครับแล้วก็ลากลงนรกเลย นะครับแม้กระทั่งคนที่ ทำการญิฮาด นะครับออกไปสู้รบในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาก็สอบสวนเช่นเดียวกัน นะครับอัลลอฮฺก็สอบสวนเช่นเดียวกันในวันกิยามะฮ์และอัลลอฮฺรู้ว่าการกระทำของเขานั้นเขาโกหกหรือไม่ นะครับดังหะดีษที่ปรากฏใน ในหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับว่าบุคคลสามบุคคลด้วยกัน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ตัดสินเขาในวันกิยามะฮ์ให้ลงนรกนะครับหนึ่งก็คือคนที่ออกสงคราม นะครับเพื่อให้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นอัศวินนะครับเพื่อให้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็น เป็นคนที่ กล้าหาญนะครับ ออกไปสู้รบกับศัตรูนะครับ นี่คือเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิ นะครับเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะตายชะฮีดต้องการที่ออกสงคราม ศาสนานะครับอัลลอฮฺบอกว่ากาซับ นะครับเจ้าโกหกนะครับอัลลอฮฺเจ้าโกหก นะครับ ฉะนั้น อัลลอฮฺตะอาลาก็ให้นั่งให้นอนคว่ำหน้าแล้วก็ลากลงนรกนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับมันตะ มันตะอัลละมัน อัลอิลนะครับผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้ นะครับผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้นะครับ มุตะอัลลิมันเอาอัลลิมัน นะครับคนที่สอนคนความรู้คนที่คนที่เรียนคนที่สอนความรู้นะครับเดียวเราติดดุนยาเพื่อต้องการที่จะ เป้าหมายของดุนยานะครับ สิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ให้เขาเป็นคนที่ ได้รับอามันของพวกเขาทั้งหลายนะครับ ฉะนั้น นะครับใครที่เรียนและก็ศึกษาหาวิชาความรู้ นะครับ ในหนทางที่แสวงหาผลประโยชน์ในโลกดุนยานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่รับอามันของพวกเขา นะครับเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้น นะครับและก็บุคคลต่อไปก็คือบุคคลที่ นะ อ่านอัลกุรอานนะครับอ่านอัลกุรอาน นะเพื่อต้องการที่จะให้คนสรรเสริญเยินยอว่าเสียงดี นะครับมีทำนองไพเราะเพราะพริ้งนะครับเพื่อต้องการที่จะให้ผู้คนได้ยกลูกสาวให้ในเรื่องของการอ่านกุรอาน บุคคลเหล่านี้ก็เป็นต้นนะครับที่เขาทั้งหลายจะไม่ได้รับความสำเร็จในวันกิยามะห์ นะครับฉะนั้นนะครับ บทเรียนวันนี้ก็คือในเรื่องของความอิคลาสนะครับความบริสุทธิ์ใจ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับนะในในในเรื่องราวของศาสนานะครับและก็ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับอินนัศอลาตีวะนุซุกีวะมะฮยายาวะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับก็คือการละหมาดของเราแท้จริงการละหมาดของฉันการเชือดสัตว์ของฉันการเป็นของฉันการตายของฉันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับใน บทเรียนในวันนี้บิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์